บ้านเนาะ
เห็นไหมว่า
โอ้ก่อนขี้เมฆสำบายดีพี่น้อง
ทำงาน
อยู่บ้านเมืองม่วงไข่เมืองไซภูทองเมืองเดียวกันกับบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไกลกันเติบเนาะห่วย หลายกิโลอยู่นะเฮ้ย
แม่น
ตอนนี้มานำโดย พอน้องดิแท็กทีมงานอยู่ค่ะ สบายดีพี่น้องโพเด้
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีบ่าล
คุณน้อง
วันนี้ก็มาน้ำตลาด
ุง
ตายแจ้ง
สายแจ้งสายตุ๊ด
กูสิ เฮาสิเอามันตกหลดอยู่มื้อนี้พี่น้องเฮาสิถิ่มมันไว้อยู่อี
มาเลย
อยู่ไสหม่องบางไผ่นะเฮ้ย
คือโหลดร้านเท่านี้นะ
มื้อนี้มาเบิ่งบางไผ่โอ้ยผู้อย่างเตรียมทางนี่กันเนาะ
แม่น บ่แม่นแท้ดิบ่
เนี่ยบอก
ข้างนอกโอ้ยหาวข้างนอกกับบ่าวดาวเมียเจดำแล้วก็ แม่น้องเดือนพ่อน้องเดือน
สำบายดีเด้อพี่น้อง
สาวซุยน่ะบ่ได้มานะพี่น้อง
เงียบมาก
คนอยู่พี่น้องเอ้ยแต่เขาบ่มาเนาะเฮ็ดได้ได้อะมาแต่เฮากับหมอนคือกัน
ผู้ ผู้รถเต็มอยู่นะ
ทางใดเฮ้ยบางไผ่นะดินี่นะ
รถเต็มอยู่นะฮะ
ว่านี่ก็มาเบิ่งบางไผ่เนาะพี่น้องเบิ่งบ่คักเบิ่งบ่จุใจกับมาอีกบ้านติดๆกันเลยพี่น้อง
คุณบ่จัก
พวกเรา
ฮะ
มองได้บางไผ่นะ
จัก
รถเขาก็จอดเต็มอยู่ได้นี่
ผู้ผู้ลุ่มผู้ไปไปไป
แม่นบ่ข่อยว่านั่นนี่
พูนเขาจูดวางลุ่มพุ่น
เรื่องเรื่องมาก
คือเขาขาวนี่บ่นี่นี่มันเขานี่นี่เขานี่นี่
น่ะ
เรื่องเรื่อง
มีบางไผ่เขาไปนี่นี่ ห่วยตามกดโหลดบางไผ่แล้วเนาะมึงเด้อโหลดมาข้างล่างเด้อ
เลย
เนี่ยไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวให้ออกตลาดดงก็ได้เลย
ใช่ อย่างแล้ว
ออกตลาดดงก็ได้หมด
อันนี้บ้านม่วงไข่เนาะพี่น้องเนาะเลยพระธาตุโพนมาไกลเติบเนาะพี่น้อง
แบบการเก็บเขียวเนาะ
หารถเพิ่นนะนะ
หางก็ใส่เสื้อขาดแท้ก็เดี๋ยวใส่แบ่งเงิน
มีแต่ขี้ต้ม แต่เสือขาด เด้พี่น้องบางไผ่เห็นบ่ในรถหุ่นไดเขานะ
เออ
ตอนนี้รถกำลังติดพี่น้องจ้า
เขากำลังมาแล้วเขาเด้อ
กะ กำลังทางลงวัดไอพี่น้องบ้านเฮากะครั้งแรกในชีวิตเนาะเพิ่งสิเคยเห็นพี่น้องจ้า
เขาสิมาแห่บังไพ่เขาวัด
เขาแห่แล้วบางไผ่ ครั้งแรกในชีวิตเนาะจนสามสิบสี่ปีจึงได้เห็นพี่น้องจ้า เถาเติบแล้วขอนขอนข้างเข่งพ้น <laughs> เข่งพ้นแล้ว
ข่อยนั้นยังบ่ทันเฒ่านะ
คุณนะ จะอยู่ครองโลกเหรอคะ หืม
ร้อยห้าสิบปีให้เจ้าอยู่เบิ่งแล้วนะ
คุณจะอยู่ไปทำไมกระดาวกระเดีย อย่าไปไก่บางไผ่เขาเลยได้ ไปถังเขาเขาบ่ได้เป็นโทษได้ เป็นตะมวนได้พี่น้อง ผู้คนชื่อหลายแท้เนาะเนาะ แบบบ้าน
พอดาวลงเลย
เฮ้ยแบบบ้านเขาเจ้ามันใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะ
มันยังไงน่ะ พระลอกแบบ
ไม่ใช่
เบิ่งคักแล้วนี่ <laughs> แขนผ้า
พาหอยคอ
ผ้ารอดคนสิบ่รอดนี่นะ
<laughs> เหลือแต่ห่างกระดูก
อืม
มีแต่ขี่บังไพ่ดำขลือ โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
รถติด
หมอน่ะขี้ตมโตนละ
แล้วรถไปจอดอยู่ในวัดพี่น้องจ้า
แล้วเขาโยนน้อง
อดใจอดใจ
พอดาวต้นหล่น
ตัวรถเลย ว่าผู้สาว แต่ละคนแต่ละคู่ ปา
สามเปอร์เซ็นต์นะ
แสงสวรรค์เอ้ยเสียงสวรรค์มื้อแลง
เดี๋ยวนี้บรรดาพี่น้อง ญาติโยมญาติโกโหติกาพาพวกเซลเอ๋ยไกลฮะ นะเดี๋ยวนี้บ้างที่สามบ้างที่เขาล่อ เอาขึ้นสู่ห่าง โอ้ย
เซิงบังไฟพี่น้อง ป้า
อาว่ามีความพร้อมโอเคโอเคโอเค
เมื่อวานนี่บ่ได้เบิ่งคักเนาะพี่น้องเนาะลุยกันเลย นำทีมมาอีกพี่น้องจ๋า
รอรอรอ เอาประชาสัมพันธ์ ญาติท่านอนุกรรมการท่านโตเอาเนเด้อ
ป๊าด
พร้อมมา บังที่สามโอ้ยังบ่ท่านพร้อมบ่สั่นยังบ่ท่านพร้อมนะ
ห่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาถอยเด้อท่านอนุกรรมการน้องขี่ต้มเมาถอยถอยเด้อ เออ ที่ได้ถอยจังหน่อย เดี๋ยวนี้ทางยังคุณพี่เมากำลัง
<laughs>
กำลังแย่สนวนว่าสั่นกำลัง กำลังติดสายไฟอยู่ต้องความพร้อมบ่ท่านมีพร้อมมา ยังคุณพี่มาพร้อมมาเอายังถวายคู่อยู่ว่าสั่นเอาอีลากำแพงนอกขึ้นตกขอพังโอเค สามสอง หนึ่งศูนย์ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นมา
จับหัว
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นแล้วบ่มีปัญหาพี่น้องเลย
ห่วย
อันนี้แหละเขาว่าอย่ายับเข้าใกล้ไร
บ่แม่นเจ็บซะบ่
ถอยแนบน้ำเอ้ย ญาติไพ่ไม่ถอยญาติ
บ่แม่นเจ็บซะบ่นั่นน่ะ
ไอ้น้องเรา อนุกรรมการเอาอะไรอัน
จับหัวจูดบ่แม่นมันเจ็บซะบ่นั่นเลย
เจ้าเจ้า เป็นไหนเป็นไหนเป็นยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจบ่ขาดบ่ตายเว้ย โอ้ยขายหน้าขายตายังคงพิมพ์เมา นะ บวิดห่างแตกข้าห่าง อะใครแต่ว่าเจ้าของบ่ได้มา อันกองซบ
นี่
อันกองร้อนป้องกันเด้อขึ้นไปโบกรถเด้อรถติดแล้วตอนนี้ นะ อยู่ทางลงมาทางสางน้ำสาง น้ำสางโค้งมาพังเทพ
จับหัวจูดแตกคามือพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคโอเค บางนี้เป็นบางถวายเด้อว่าแม่นเขาลอกนะ ไปภาษาเนี่ยนะ ไม่มันบ่อยากดังไง ไม่บ่อยากดัง นะ <laughs> เอาตอนนี้ เจ้าเจ้า ประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งถ้าว่าถ้าว่าบางไพ่บางไหนจะขึ้นห่าง ในการทำการแข่งขันให้มาหาอนุกรรมการเอาเด้อ ถ้าว่า ถ้าว่ามันมีปัญหามาทางอนุกรรมการเอาสิบ่ได้รับผิดชอบ ความปลอดภัยทุกอย่างก็ก้อยตายหลอดสู้เฮ้ย ตื่นเอาตื่นเอาเว้ย
โอ้
อันนี้เป็นบังถวายพี่น้องนะเอาบังถวายฮะมีความพร้อมเลย สามสองหนึ่งศูนย์เจ็ดโอ้ยตั้งที่ตายที่ยังพี่น้อง
แตกอยู่เทิง
ต้องให้บ่ขึ้นละหามลงขีดตม อยู่ใส่ไว้ โอเคโอเค น้ำน้ำไม่เขา โหนึ่งศูนย์เจ็ดอีหลาครับแบงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปแล้วพี่น้องขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพี่น้องขึ้นแบบช้าๆขึ้นแบบสวยๆ
สาดขี้ต้มพี่น้องจ้ะ
สี่ รถสอง รถสอง
<laughs>
สี่สี่ รถสอง สี่สี่ รถสองสามสี่
ฝนดีอยู่ดอกเล่นขี้ต้ม
รถรถสอง สองสอง
มันสั่นมันเทือนขออภัยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจะเปิดกันสั่นพี่น้องจ้ะเปิดกันสั่นเลย มันภาพเป็นภาพไกลพี่น้อง
รถสองสามสี่
ตัดซ้ำโอ้ย อีจ่อยไปใช่ละวะคือบุลงเต้นน้ำเขาวะ โยโยโย ห่านไส ถ้าหมอลำเรื่องนะใส่
อ่ะ
วงดนตรี
อ่านวงดนตรีเด้อหมอลำยังบ่ทันได้มาฮอดเด้อ
มือแรงพุ่น หมอลำเรื่องก็มาบ่
มีหังยังมาบ่ฮอดเขาเจ้าเว้านะ
โอ้ กบขี้ต้มมาอยู่ขั้นน้องพี่น้องขั้นนอนทาง
ถามบ้านเขาเจ้า
เขาตะกี้เขาอยู่ว่างค่ะพี่น้องขี้ต้มก็เรียกก็บ่ไหวพี่น้อง
เขาเจ้ามายังบ่ฮอดว่าซั่นเขาเจ้าโทรมานะ
ลำเรื่องมาแต่บ้านไหน
มาแต่ใต้หัว
โอ้
ตัวมาแต่ใต้ก็ไกลสุดตัวนี่นี่
แม่นแม่น
มันจังยังมาบ่ฮอด
เออเฮ้ยไปซื้อน้ำอ้อยมากินนะ พูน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  ยิ่งใหญ่อลังการลีเดอร์อลอพี่น้องเขาจัดงานเนาะ อยู่ผางวัด ครั้งแรกที่ได้มาเห็น อ๋อ ไม่ขออนุญาตนะจะคลิปสองคลิปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
เดินบังไพ่ห้อมเนาะ
โลหนึ่งสองสามสี่โลโลโลหนึ่งสองโลโล
เฮ้ยย่างไปเบิ่งรถหน่อยเด้อ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ฝนตกพอดี
หากระดังพี่น้อง
นี่นี่ย่างไปนี่ก็ได้
เอา บ่ไตก็ยังสิดังอีกอยู่เพื่อรับประกันความปลอดภัย น่าจะบอกได้บักลากระแพง อีลากระแพงหีแดงบักโมพากระยาบอกแน่อีลา
ว่า
บ่จักผู้ชายบ่จักกระเทยบ่จักไปยิ่งจักเป็นไผเป็นไผในบ้านนี่
<laughs>
เอาเจ้าหน้าที่
เอ้
เอาเจ้าหน้าที่เอาเด้อ
ยเสียงสวัสดิ์ เป็นตะมวนนะเลยเนาะพี่น้อง
บ่บอกลูกบอกหลานอย่าบอกจักหน่อยเนาะเพราะว่าบั้งไฟนี่มันซ้ำกับขีปนาวุธของยูเครนกับรัสเซียบ่ได้เนี่ยเว้ย
ว้าย
อันนี้บั้งถวายแม่นบ่ แม่นบ่บั้งถวายแม่นบ่นี่ เขารอบเขารอบเอาบั้งไฟไฟให้บาทนี่ เอาบั้งไฟไฟกันเอาสิน้องเอาสิ เอาพร้อมมา
พวกเจ้าหน้าที่
อนุกรรมการนะเจ้าของบั้งไฟพร้อมมาโอเค
เป็นหวานเนาะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งครับไปแล้ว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 ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วบั้งไฟของเราบางนี่เทียงครับเทียงเนี่ยเทียงจอกก
ยอมยอมยอม
เคียงบ่มีเอียงเคียงบ่มีอายขึ้นไปผู้เดียวขึ้นไปบ่มีครูจักพอใส่ทางอนุกรรมการจะจับเวลาอยู่ตอนนี้ยังเห็นอยู่อีลากระแพงมาแต่ยโสธรกับบ่จักหว่า
จับหัวจูด ยอมเขาเจ้าจับหัวจูดพี่น้องเอ้ย
อนุกรรมการเขายังติดตามเวลาอยู่เด้อ ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ยังบ่ปาควันพี่น้องยังบ่ปาควันยังทำการขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปตลอดบ่มีจอดอีลากระแพงขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วความหวังอันดับหนึ่งก็มีอยู่พี่น้อง
ว้า
เอาบ้างต่อไป บ้างต่อไปทางอนุกรรมการเอาชิลงไปเบิ่งชื่อเสียงเรียงน้ำของแน่ซะก่อน
ลาเลยเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
อย่าบอกได้อีลาได้ไพ่แลนตามเวทีแล้วตอนนี้ไพ่สีสด